ครับ ก่อนไปดูอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ ครู Wanwan จาก ยิม Believe Martial Arts Academy อุดรธานีค่ะ กระบองสองท่อนใน อี พี ที่สามนี้นะคะ ครูก็จะมาเพิ่มท่าการควงกระบองอ้อมคอนะคะ แล้วก็ท่าควง Infinity หรือเลขแปดแนวนอนนั่นเอง แต่ก่อนจะไปเริ่มสองท่านี้นะคะ ครูขอทวนท่าของ อี พี ที่หนึ่งและสองก่อนนะคะ สั้นๆค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ใน อี พี ที่หนึ่งนะคะ เรามีท่าควงอ้อมแขนนะคะ แล้วก็มีท่าหมุนนะคะ มีท่าหมุนเก็บด้วยนะคะ และ อี พี ที่สอง เราก็เพิ่มท่าจากควงอ้อมหัวไหล่เนี่ย มีการตีเข้าเอวนะคะ มีการควงและตีเข้าเอว และมีการรับข้างหลังนะคะ โอเคดูไว้นะคะ เพราะเราจะเอาทุกท่าเนี่ยมาประกอบรวมกันค่ะ เราไปเริ่มสอนกระบอง อี พี ที่สามกันเลยนะคะ ท่าควงกระบองอ้อมคอนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราฝึกการตีกระบองนะคะ มาข้างๆคอของเราก่อนนะคะ โดยที่มือเราต้องติดกับลำคอนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ห่างเกินไป ตีมาห่างๆเกินไป กระบองฟาดคอนะคะ อันตรายมากเลยนะคะ ฝึกตีมาก่อนนะคะ แขนนะคะ พยายามไม่ลงไม่ขึ้นนะคะ ขนานไว้นะคะ ตีเป็นเส้นขนานมา เพราะถ้าเราตีลงกระบองมันจะฟาดลงนะคะ ตีเป็นเส้นขนานมา ทีนี้มือที่รับกระบองนะคะ เข้าด้านในค่ะ เข้าอ้อมมาด้านในอย่างนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ พอเราตีมามือไขว้มา เตรียมรับแล้วก็ดึงออก ดูข้างหลังนะคะการฝึกอาวุธนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือการฝึกท่าเดิมๆ ซ้ำไป ซ้ำมานะคะ จนกว่าเราจะคล่องนะคะ ถ้าเราคล่องแล้ว เวลาที่เราทำมันก็จะไม่พลาดเลยนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ข้างนะคะ ข้างนะคะ ตีข้างนะคะค่ะ และนี่ก็คือท่าควงอ้อมคอนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ท่าต่อไปก็คือท่าเลขแปดแนวนอนหรือ Infinity นั่นเองค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ มาต่อที่ท่า Infinity หรือเลขแปดแนวนอนนะคะ การที่เราจะทำท่านี้ได้นะคะ เราต้องเริ่มจากการเบี่ยงมือกว้างๆก่อนนะคะ ถ้าเราไม่กล้าเบี่ยงกับกระบอง เราลองเบี่ยงมือเปล่าๆดู วนเป็นเลขแปดนะคะ กว้างๆ กว้างก่อนหันข้างนะคะ กว้างก่อน จากนั้นจับกระบองขึ้นมานะคะ วนกว้างก่อน กว้างที่สุดนะคะ ช้าก่อนได้นะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ พยายามฝึกทั้งมือซ้ายและมือขวานะคะ สองมือเลยนะคะ แล้วเราจะคล่องนะคะ เลขแปด พอเราได้แล้วนะคะ เราก็เริ่มทำแคบลงนะคะ จากกว้างเป็นแคบลง จนกระทั่งเหลือแค่ข้อมือนะคะ อันนี้คือแค่ข้อมือนะคะ จากเมื่อกี้เรากว้าง อ่า กว้างมากเลย แล้วก็เริ่มเล็กลง แคบลง จนเหลือแค่ข้อมือ นะคะ อันนี้คือท่า Infinity หรือเลขแปดแนวนอนนะคะ ฝึกทั้งสองมือนะคะ ซ้ายและขวานะคะ แคบลงเป็นข้อมือนะคะ อันนี้คือเลขแปดแนวนอนหรือ Infinity นั่นเองนะคะ กว้างนะคะ แล้วแคบลงนะคะ เปลี่ยนมือนะคะ กว้างนะคะ แล้วแคบลง นะคะ ปั๊บ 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 อันนี้นะคะก็คือท่าเลขแปดแนวนอนหรือ Infinity นั่นเองนะคะ ท่า Infinity ที่สอนไปนะคะ อันนี้คือเป็น normal นะคะ จากนั้นมีท่า reverse ด้วยก็คือการเหวี่ยงกลับทางกันนะคะ ซึ่งการเหวี่ยงกลับทางเนี่ยอาจจะยากกว่าแบบ normal หรือธรรมดานะคะ เพราะว่ามันจะสวนทางกันนั่นเอง ฉะนั้นเราจะต้องแยก ประสาทสมองเราให้ออกในการควบคุมแขนและกระบองนะคะ กว้าง กว้างก่อน กว้างนะคะ แล้วแคบลง จนกระทั่งเหลือแค่ข้อมือนะคะ สปีดสามารถเร่งได้ จะช้าจะเร็วนะคะ ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะคะ วนปึ๊บ เก็บ ปั๊บ โอเคค่ะ เราได้แล้วนะคะ ท่า Infinity ทั้งไปและ Reverse กลับนะคะ และท่าควงอ้อมคอ ต่อไปครูจะนำท่าควงอ้อมคอและ Infinity นะคะ มารวมกับท่าใน อี พี ที่หนึ่งและสอง จะออกเป็นรูปแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หลังจากได้ท่า เลขแปดแนวนอนหรือ Infinity กับท่าควงอ้อมคอแล้วนะคะ เราจะเอาท่ามารวมกับ อี พี ที่หนึ่งและสอง ซึ่งการรวมท่านั้นก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่ากระบองสองท่อนเราเนี่ยมีวิถีไปยังไง หรือทิศทางของกระบองสองท่อนไปยังไงนะคะ อย่างเช่น การควงเลขแปดแนวนอนหรือ Infinity นะคะ เราต้องดูแรงเหวี่ยงของกระบองดูทิศทางที่มันไป ถ้าเหวี่ยงมาทางนี้เก็บเข้าเอวได้เลย เห็นไหมคะ และเราสามารถเหวี่ยงกลับเป็น reverse ได้ แล้วพอ reverse เนี่ย พอขึ้นมาทางนี้ เห็นไหม ดูใหม่นะ normal เข้าเอว reverse ตอนเหวี่ยงขึ้นมันมาทางหัวไหล่เรา ฉะนั้น ตีขึ้นหัวไหล่ได้เลยนะคะ แล้วเราก็ต่อ reverse ข้างนี้ได้นะคะ ขึ้นหัวไหล่นะคะ กับ reverse ได้นะคะ ขึ้นหัวไหล่นะคะ หรือการตีเอวมาปุ๊บทิศทางมานี่อยากจะจับหลังอ่ะดูทิศทางเอานะคะ ขึ้นนะคะ ลงเก็บได้นะคะ ทิศทางกระบองเนี่ยเราจะรู้ถ้าเราเล่นบ่อยๆเราจะรู้เลยว่าเอ๊ะไปทางนี้เราต่อท่าอะไรได้บ้าง ถ้ามาเข้าเอวต่อท่าอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูท่ากันนะคะครูจะประกอบท่าให้สักหนึ่งชุดละกัน ดูกันเลยนะคะ รวมท่าง่ายๆนะคะ อ้อมหัวไหล่สองครั้ง หมุน อ้อมหัวไหล่อีกสองครั้งนะคะจากนั้นหมุน เอวเอวแล้วจับหลังนะคะแล้วกลับมาจับนะคะจากนั้นเลขแปดนะคะเลขแปดเสร็จเอวเอวขึ้น กลับนะคะจากนั้น infinity นะคะขึ้นหัวไหล่ตีอ้อมคอ จับตีเก็บฟาดกลับเก็บ นะคะ ไม่รู้ว่าจำกันได้ไหมครูจะบอกว่าครูก็ไปตามน้ำเหมือนกันเพราะว่าการเล่นกระบองเนี่ยบอกแล้วมันไปตามวิถีของแรงกระบองนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตีหนึ่ง สองวนเก็บนะคะวนเก็บนะคะวนแตะเอวหลัง ขึ้นปึ๊บนะคะจับนะคะแล้วก็ infinity นะคะ เอวหลังอีกทีหนึ่งขึ้นนะคะ infinity เอว จับ infinity reverse นะคะหัวไหล่นะคะจากนั้นตีเข้าคอฮึบ ตบปั๊บออกขึ้นเอวเอวขึ้นเก็บ อ่า ไม่รู้ว่าเนียนเหมือนท่าตอนแรกหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็พยายามทำให้มันเหมือนกันทุกคนจะได้ทำตามได้ง่ายๆนะคะสังเกตเลยว่าครบทุกท่าเลยทั้งท่าอ้อมหัวไหล่นะคะท่าเข้าเอวท่าหมุนแขนท่า infinity และก็ท่าคอนะคะทีนี้เพิ่มเติม การอ้อมคอเนี่ย มันใช้ในการโจมตีได้พอเราอ้อมคอเสร็จนะคะเราตีคู่ต่อสู้ไปตีปั๊บนะคะนี่คือการโจมตีนะคะของกระบองนะคะฉะนั้นอ้อมคอเนี่ยมันมีความหมายไม่ใช่อ้อมแค่สวยงามอ้อมเพื่อโจมตีฟาด ออกไป นะคะถ้าเรารู้ความหมายของการเล่นกระบองแล้วเนี่ยจะสนุกมากขึ้นเนาะไม่ใช่ควงไปเรื่อยเปื่อยเราจะรู้ว่าเราเอ้ยควงเพื่อโจมตีนะเอ้ยนี่โชว์ท่าก่อนโชว์ step ท่าแล้วนี่โจมตีการโจมตีเนี่ยมันจะใช้ความรุนแรงแบบความแข็งแรงอะรุนแรงแข็งแรงด้วยกันปั๊บอย่างนี้เลยเวลาดูแล้วมันก็รู้สึกว่าเออ ควงแล้วแบบมันดูแข็งแรงแล้วมันดูสวยงามเนาะเพราะถ้าเราควงแบบงอกแงกงอกแงกเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย มันก็จะดูแบบเอ้ย อะไรก็ไม่รู้อะดูไม่สวยเลยฉะนั้นเวลาเล่นกระบองเนี่ยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วยนะคะฝึกไปเรื่อยๆพอเราฝึกเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็เริ่มมา พอโครงเริ่มแข็งแรงขึ้นท่ามันก็เริ่มสวยขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฉบับเต็มกันเลยนะคะ และนี่ก็คือท่าคร่าวๆนะคะ รวมกันระหว่าง อี พี หนึ่ง สอง และ สาม นะคะ โดยฐานที่ครูเน้นจะเป็นฐาน forward stand นะคะ ก็คือเป็นขาหน้างอขาหลังตึงนั่นเองนะคะ พยายามบิดฐานสลับไปสลับมานะคะ และฝึกฐานให้แข็งแรงด้วยค่ะ ส่วนท่านะคะ อย่างที่บอกไปก็คือ ครูก็ไปตามแรงกระบองเหมือนกันไปตามวิถีกระบอง ฉะนั้นบางท่าอาจจะไม่ได้เหมือนกับชุดแรกที่ครูทำให้ดูสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เราสามารถ mix เองได้เนาะ รู้ท่าแล้วต้องหลายท่าเราก็ mix เลย อยากจะให้ท่าไหนก็ mix ไปเลยนะคะ กระบองสองข้อใน อี พี สาม ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมีท่าอะไรนั้นอย่าลืมมาติดตามกันค่ะ และอย่าลืมหากระบองที่ถูกใจไว้ใช้นะคะ แล้วก็ฝึกกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆนะคะ